ตั้งใจไปแล้ว ก็ ตั้งใจแสวงหาพระเยซูเจ้ายิ่งมากเพราะพระผู้เจ้า ผู้เดียวเท่านั้นทรงรักษา ให้หายอย่างสมบูรณ์ได้ อาเมนไหมครับ
อาเมน
คนที่มีความจำน้อย ก็มีความเจ็บปวดนิดนึงก็ คิดอยากเข้าร่วมนมัสการ แต่ได้รับการรักษา ของพระผู้เจ้าไม่เคยได้ ใช่ไหมครับ อันนี้เราจะฟังพระคำพระเจ้า ยอห์นบทที่สี่ข้อสิบถึงยี่สิบสี่นะครับ
ยอช่องปลอกในหนึ่งเกาที่หนึ่งเกาปลอกเนี่ยนับเป็นอย่างว่าจะรู้เนี่ยยอช่องปลอกในหนึ่งเกาที่หนึ่งเกาปลอกเนี่ยกูตัวให้นอเดีย ไปจอว่าย่อในสมาเลียจอ เยกงอีจือไปหัดว่าจือ อ่า สองลูกจงนอแต่ชีในจอว่าย่อในอยู่ได้ให้เตียสาวเดยอยู่จุมูไปหัดว่าจือด่าลุ่นรงเยรูซาเล็มอ่าเตียย่อ เยซูให้เจ้าตัวป้อนเนี่ยดาวให้เตียก็จะลินเชงกูเตลูตื้ออยู่จอยลูเชียว่า อ่า ใน อยู่ชีไปหักเล่นสีเฉาลูจงนอลชีดาลูจงเยรูซาเล็มละ ในจอว่าย่อในสมาเลียในจีเป้า ตัวว่าในไปหักย่อให้ตื่นแต่ชีไปจอว่าย่อนิ่งอยู่ได้ไปเป้า ตัวไปไปหักจอพอตัวเจ้าเช่งหล่ออยู่จอเขาจอนิ่งอยู่ได้ ลูเชียหันเตาตาต่อหล่อเทีย ลูเชียหันเตาตื้อหล่อจอละจอนิ่งว่าไปหักเล่นสีอยู่ไปหักเตาอ่า 山猪ปลีเทียเขาเจ๊งเจ้าขอเล่นสี สาเกาะเสดาวม่วงลงเชียดาวเป่าไปหักหนึ่งเตีย ว่า主要主ปลีจอว่าไปหักว่า主要主ไปหักแต่山猪ปลีเทียขอเจ๊งอาเมน
อาเมน พูดตามเลยนะครับ ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
ต้องนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง
เอาไหมนะครับ ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
อีกรอบนึงนะครับ
ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
อาเมน
อาเมน
ทุกคน ท่องแล้วและจำได้ จุดประสงค์แห่งความเชื่อ ของคริสตจักรของเรา คืออะไรในปีนี้นะครับ
จง
ทุกคนจะท่องแล้วใช่ไหมครับ ได้ท่องด้วยกันนะครับจุดประสงค์จุดประสงค์แห่งความเชื่อคริสตจักรของเรานะครับหนึ่งสองสาม
จงเข้าสนิท ในพระเยซูคริสต์
อาจารย์ซิมอนคนเดียวท่องแล้ว อาจารย์ซิมอนให้ทุกคนท่องด้วยกันหน่อย
จงเข้าสนิทในพระเยซูคริสต์ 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 อาเมน
อันนี้ท่องยากไหมครับ ยากหรือง่ายครับ
ง่าย
ยากไหมครับ
ไม่ยากแต่
ไม่ยาก ตั้งใจท่องเลยนะครับ ดังนั้น ปีนี้ ผมจะเทศนา เรื่อง ด้วย เข้าสนิทสมาชิกทุกคนเข้าสนิทอยู่ในพระคริสต์อย่างสมบูรณ์ได้ แล้วก็ เทศนาวันนี้วันแรก ก็ เรื่องนมัสการ นมัสการถูกต้องของเรา ช่วยพวกเราทุกคน เข้าสนิทอยู่ในพระคริสต์อย่างสมบูรณ์ง่ายๆ การนมัสการของเรา คือ ยอมรับ และ ให้เกียรติ สรรเสริญพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ทุกคนเชื่อมั่นว่า พระเจ้าของเราก็ผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดอาเมนไหมครับ
อาเมน
พระเจ้าเป็นใครนะครับ พระเจ้าเป็นใครนะครับ ผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่สุดผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ก็นมัสการ การแสดง การยอมรับของเรา ว่าพระพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้ากษัตริย์กษัตริย์และผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดจริงๆ แค่นั้น พวกเราทุกคนแสดง การยอมรับ และความเชื่อ ยังไงดี ก็พระเจ้า อินกับนมัสการของเราได้ เพราะพระคัมภีร์วันนี้ ช่วยเราเข้าใจได้ดี และ นมัสการ ของพระนมัสการแด่พระเจ้า อย่างสมบูรณ์แท้จริงได้ ผมขอพระเจ้าอวยพรสมาชิกทุกคนได้รับพระคุณจากพระเจ้า โดยการเทศนาวันนี้ นะครับแล้วก็ นมัสการแด่พระเจ้า อย่างสมบูรณ์แท้จริง ได้ก็เขาสันอยู่อย่างไรพระคริสต์เจ้าตลอดไปง่ายๆพระคริสต์เจ้าตรัสแก่พวกเราทุกคน ข้อพระคัมภีร์วันนี้ข้อที่ยี่สิบสี่ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและ ผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เนี่ย ข้อพระคัมภีร์นี้ ความหมายว่าอะไร ถ้าเรา พยายามเข้าใจความหมายของพระคัมภีร์นี้ เราต้องรู้ เหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้า กล่าวข้อนี้ แก่ใคร ทำไม พระเยซูเจ้า ออกจากยูเดีย และกำลังเดินทางไป กาลิลี เพื่อการประกาศ และกำลังจะเดินทางผ่านแคว้นซามาเรีย เวลานั้น พระเยซูเจ้า เหนื่อยรู้สึกเหนื่อย ก็เลย นั่งข้างบ่อน้ำ แล้วก็ ผู้หญิงคนหนึ่ง ชาวซามาเรีย มาตักน้ำที่บ่อน้ำนั้น แล้วก็ผู้หญิงนั้น บอกว่า ผู้หญิงนั้นบอกแก่พระเยซูเจ้าว่า ข้อที่ยี่สิบบรรพบุรุษของพวกเรานมัสการที่ภูเขาที่แต่พวกท่านว่า ตำบลที่นมัสการนั้นคือเยรูซาเล็ม อาจารย์ซิมอนอ่านข้อที่ยี่สิบหนึ่งครับ
Ngay đến đầu này ngay đến đầu cũng tao rồi nè bây giờ 我要内什么咧？叫一公一直背啊，我去少路中脑呢。但是那叫我要内有来还点，晓得有主目标啊，我去让路中耶路撒冷天要阿门。
ผู้หญิงคนหนึ่งชาวซามารีย บอกแก่พระเยซูเป็นอย่างนี้ก็พระเจ้าตรัสแก่เขาว่า ข้อที่ยี่สิบสี่ อาจารย์ซิมอนอ่านให้ข้อที่ยี่สิบสี่เลยครับ
Ngày này gặp lão của tôi hay nói thì 我主要主备叫我背哈，我主要主备哈，的上主备贴贴好真，阿门。
หมายถึงว่า ผู้ชาวซามารีย เขาสนใจ สถานที่นมัสการแด่พระเจ้า แต่ พระเยซูเจ้า ไม่ได้บอก ไม่ได้ ชี้แจงสถานที่นมัสการ พระเยซูเจ้า บอกแก่ กับ ผู้หญิงซามารียนั้นว่า ท่าทางการนมัสการของเราคืออย่างไร ก็สถานที่กับท่าทางชีวิตท่าทางนมัสการนั้นแตกต่างกันมาก ท่าทางนมัสการคืออะไรเรามีจิตใจ ยังไง เรามีจิตวิญญาณยังไง เราแสดงอะไรบ้างต่างๆไม่เกี่ยวสถานที่ เพราะพระเจ้าเป็นพระวิญญาณ เราเชื่อวางใจพระเจ้าด้วยวิญญาณ จิตใจ ไม่ใช่ สถานไม่เกี่ยวสถานที่ ก็เลยพระเจ้าตรัสแก่ชาว ผู้หญิงสมารียคนนั้นว่า ไม่ต้องคิดถึงสถานที่นมัสการ ใครนมัสการแด่พระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงแล้วก็นมัสการของเขาสมบูรณ์แล้ว ไม่เกี่ยวสถานที่ ดังนั้นพวกเราทุกคนนมัสการแด่พระเจ้า ที่ไหน โดยเฉพาะคริสตจักร เราต้องคิดถึง พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแท้จริง และพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้นำของเราทุกคน เข้าสู่สวรรค์ ได้ ดังนั้น พระเยซูคริสต์เจ้า ตรัสแก่ทุกคน เพราะพระคัมภีร์ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ อาจารย์ซิโมนอ่านให้หน่อยครับ
Yog yog cho những người gặp lão của hai nó thì cho luôn tới tao là yêu của này nữ à của nữ cũng bỏ cho cái lu nữ giờ họ tranh thiên nữ trò bên nhau bên bỏ nữ lu à chữ chỉ chỉ ra ia lên chỉ bú lu chữ chỉ đỡ trò nữ trò khó nữ giờ lên chỉ tí lên tu amen.
พระเยซูคริสต์เจ้าเป็น พระคุณและความจริง พระเยซูคริสต์เจ้าเต็มเปี่ยมด้วยพระคุณและความจริงแล้ว เราพูดสั้นๆว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นความจริงและคุณ ก็เลยเมื่อไร ที่ไหน เราคิดถึง พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และผู้นำของเราทุกคนเข้าสู่สวรรค์ได้ ก็สรรเสริญพระเจ้าด้วยขอบพระคุณพระเจ้า ก็นมัสการแล้ว พระเจ้า เราแสดงความเชื่อของเรา โดยการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐาน และท่องพระคัมภีร์อ่านพระคัมภีร์อย่างนี้ ก็พระเจ้า ชอบใจกับนมัสการของเรา นมัสการของเราเป็นนมัสการแท้จริง ที่พอพอพระทัยของพระเจ้า เพราะการนมัสการคือการปรนนิบัติการแสดงให้เกียรติพระเจ้า และเรา มีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์เจ้า เรา เข้าสนิทอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า ดังนั้นการปฏิบัติทุกอย่างของเรา ด้วยความเชื่อ คือเป็นนมัสการแล้ว ดังนั้นอาทิตย์ที่แล้ว ผมเทศนาลงบทที่พระคัมภีร์ลงบทที่สิบสองข้อที่หนึ่ง อาจารย์ซิมอนอ่านให้หน่อยครับ
ลงช่วงก็ไงกูต่อยnó nè cho cái tí và chỉ lúc bé cường đầu lì nè giờ lên đó cụ thia à đồ nè hay tiệt thảo nè chế qua nè nhỏ nọ nè yếu chủ mua nè lúc chế phi trâu và chủ có đấu hú thia họ và chủ xia giờ nè qua lên đó thia giờ nè bao à nè bê hảo và chủ trở đi và chủ xia nhẹ amen.
อาจารย์เปาโลประกาศ ดังๆว่า เมื่อไรเรานมัสการแด่พระเจ้าเราตั้งใจ ถวายตัว ถวายจิตใจ ถวายเวลาถวาย เงินถวายทุกสิ่งทุกอย่างของเรา ด้วยความเชื่อมั่นคง ไม่ใช่อย่างนั้น แม้ว่ามาเรานมัสการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้ารู้ฟังพระคำพระเจ้าอธิษฐานแต่ไอ้มันมีไปอยู่แล้ว ดังนั้น นมัสการของเราคือการแสดงความเชื่อมั่นคงของเรา จริงๆสถานที่และเวลาเรานมัสการไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะเราคิดถึงพระเยซูเจ้าที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้ เราคิดถึงพระเยซูเจ้าเป็นพระผู้ให้เราและสรรเสริญพระเจ้าที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้ ดังนั้น เมื่อไรเราคิดถึง เราอธิษฐานและร้องเพลงพระเจ้าด้วยคิดถึง พระผู้ช่วยเราพระเยซูเจ้า และ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ก็พระเจ้าชอบใจกับนมัสการของเราแล้วพระเจ้าจะทรงอวยพระพร ช่วยเราเข้าสู่สวรรค์มีความดีใจและสันติสุขอย่างสมบูรณ์ และพระสิริได้ได้รับพระสิริด้วย พระคัมภีร์วันนี้ ข้อที่ยี่สิบสาม อาจารย์ซิโนอ่านให้หน่อยครับ
Đây thì có bé này qua thì lúc xưa đó ta tỏ lò thia lúc xưa đó tứ lò do là cho nên của bề học lên gì do bề học đập lũ à đập san chu pli thia họ trên cho khó lên gì xa cọ sự đời mua bao xia đó vào bề học nửa tiền amen.
พูดตามอ่านตามเลยนะครับ พระบิดาทรงแสวงหา
พระบิดาทรงแสวงหา
คนเช่นนั้น
คนเช่นนั้น
นมัสการพระองค์
นมัสการพระองค์
อีกรอบหนึ่งนะครับ พระบิดาทรงแสวงหา
พระบิดาทรงแสวงหา
คนเช่นนั้น
คนเช่นนั้น
นมัสการพระองค์
นมัสการพระองค์
คนเช่นนั้นใคร
พวกเรา
คนเช่นนั้นใครนะครับ คนเช่นนั้นคือคนที่ นมัสการ พระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง หมายความว่านมัสการ ด้วยคิดถึงพระเยซูเจ้าพระผู้ให้รอดและผู้นำเข้าสู่สวรรค์ได้ อาเมนไหมครับ
อาเมน
แม้ว่าเรานมัสการใครนมัสการที่ไหนแม้ว่าเราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าแม้ว่าเราอ่านและฟังพระคำของพระเจ้าแม้ว่าเราตั้งใจอธิษฐานแต่ยังจิตใจความคิดถึงความคิดของเรา ไม่เกี่ยวข้องพระเยซูคริสต์เจ้า อันนี้เสียเวลาอย่างเดียวเท่านั้นเสียแรงเสียแรงอย่างเดียวเท่านั้น ฟังได้ไหมครับ อาจารย์ซิมอน
ครับ
อาจารย์ซิมอน
ครับ ได้ยินไหมครับพ่อ
อาจารย์ซิมอน
เปิดช่อง อ๋อวาง
อ๋อได้นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
พระเจ้า พระเจ้าทรงชอบใจกับ คนที่นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง หมายความว่าพระเจ้าชอบใจกับคน